สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับ หงแดงมั่นใจเวียตคือคำตอบระยะยาว ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเชื่อแข้งรายนี้จะกลายเป็นโมดริชแห่งแอนฟิลด์คนใหม่ แม้ค่าตัวสูงลิ่วถึง 116 ล้านปอนด์จะเป็นสัญญาณชัดเจนว่าลิเวอร์พูลเชื่อมั่นในฟลอเรียนเวียตอย่างจริงจัง แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการตัดสินใจนั้นอาจน่าสนใจยิ่งกว่า เมื่อไมเคิลเอ็ดเวิร์ดผู้บริหารใหญ่ฝ่ายฟุตบอลของ FSG เห็นว่า ดาวเตะชาวเยอรมันรายนี้คือลูก้าโมดริชคนใหม่ที่เขาตามหามานานนะครับ ย้อนกลับไปในยุคที่เอ็ดเวิร์ดยังทำงานอยู่ที่สเปอร์ส เขาคือหนึ่งในไม่กี่คนที่มองเห็นศักยภาพอันล้นเหลือของลูก้าโมดริชท่ามกลางข้อกังขามากมายในเวลานั้น โดยเฉพาะจากทีมงานด้านวิเคราะห์ข้อมูลที่มองว่าเขายังไม่ถึงระดับ world class แต่นั่นกลายเป็นบทเรียนสำคัญที่ติดตัวเอ็ดเวิร์ดมาเสมอ บางครั้งสิ่งที่ตาเห็นในการเล่นจริง ก็ลึกซึ้งกว่าตัวเลขใด ๆ และเขาก็เชื่อว่าเวียตคือหนึ่งในนักเตะพิเศษแบบเดียวกัน เวียตกับเส้นทางใหม่ที่ลิเวอร์พูลวางไว้ แม้เวียตจะยังอยู่ในช่วงการปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกโดยต้องใช้เวลา 23 เกมกว่าจะยิงประตูแรกได้ในเกมที่เอาชนะวูฟแฮมตัน 2-0 แต่สิ่งที่เห็นชัดขึ้นเรื่อยๆ คือการพัฒนาทางกายภาพและจังหวะเกมที่เริ่มเข้าที่เข้าทาง ก่อนเกมพบสเปอร์ส อาร์เน่ สล็อตเผยว่าเวียตได้เพิ่มกล้ามเนื้อและน้ำหนักขึ้นถึง 2.5 กิโลกรัม เพื่อรับมือกับเกมอังกฤษที่เข้มข้น ซึ่งนั่นทำให้เห็นผลในสนามทันที โดยเฉพาะในจังหวะการประสานงานกับอเล็กซานเดอร์อิซักก่อนจะบาดเจ็บ ไม่เพียงแค่ในเกม แต่ลิเวอร์พูลยังมองไกลกว่านั้น พวกเขากำลังวางโครงสร้างทีมใหม่ โดยมีเวียตเป็นศูนย์กลางเกมรุก แทนที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่อายุใกล้แตะ 34 ปี และกำลังอยู่ในช่วงรับใช้ชาติที่แอฟริกันคัพออฟเนชั่นส์เปรียบเทียบกับโมดริชคลาสเดียวกัน เอ็ดเวิร์ดเชื่อว่าเวียตมีคุณสมบัติเหมือนที่เขาเคยเห็นในโมดริชไม่ว่าจะเป็นวิสัยทัศน์ ความเข้าใจเกมในพื้นที่แคบ การเอาตัวรอดจากสถานการณ์กดดัน และการเป็นตัวประสานที่เปลี่ยนแนวรุกทั้งทีมให้ไหลลื่นขึ้น เบอร์บาตอฟ อดีตแข้งสเปอร์ส และอดีตเพื่อนร่วมทีมของโมดริชยังออกมาสนับสนุนความเห็นนี้ โดยกล่าวว่า ใครๆก็อาจมองว่าเวียตตัวเล็กเกินไปสำหรับพรีเมียร์ลีกแต่ลองดูโมดริชสิ คนตัวเล็กแต่เล่นโคตรใหญ่ เวียตจะกลายเป็นของจริงแน่นอน ขอแค่เวลาเท่านั้น การเปลี่ยนผ่านสู่ยุคใหม่ของหงแดงลิเวอร์พูลกำลังเปลี่ยนผ่านจากทีมที่เคยหมุนรอบซาลาห์ไปสู่ทีมที่อาจมีเวียตอีซักเป็นแกนกลางในเกมรุก ซึ่งแม้อีซักจะบาดเจ็บจากเกมกับสเปอร์สแต่แผนของสล็อตยังคงชัดเจนว่าเขาต้องการให้ทีมเล่นเกมบุกอย่างมีระบบ มีการเคลื่อนที่สูง และเล่นร่วมกันได้อย่างไหลลื่น ช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งจากการเสริมทัพและจากการอำลาของหลายคนในยุคเยอร์เกนคล็อปซึ่งการเดินหน้าสู่ยุคของสล็อตนั้นชัดเจนว่าเวียตคือหัวใจสำคัญของแผนนี้ แม้แฟนบอลบางส่วนอาจยังไม่เห็นฟอร์มระดับ world class ของเวียตแบบเต็มๆ แต่จากมุมมองของสโมสร โดยเฉพาะของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดที่เคยมองเห็นเพชรอย่างลูก้าโมดริชมาก่อน เวียตคือนักเตะที่พร้อมจะกลายเป็นเพลย์เมเกอร์หมายเลขหนึ่งของลิเวอร์พูลในยุคใหม่แน่นอนนะครับ และหากเขาพัฒนาต่อไปได้อย่างมั่นคง วันหนึ่งชื่อของเวียตอาจกลายเป็นตำนานบทใหม่ของแอนฟิลด์แบบเดียวกับที่โมดริชเคยทำไว้ก็เป็นได้นะครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับลิเวอร์พูลขยับแล้วจ่อเสริมแนวรับรุกเดือนมกราคม พร้อมล็อกเป้าแข้งพรสวรรค์หลายราย ตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้กำลังจะเปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการ และลิเวอร์พูลแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกก็พร้อมเดินหน้าขยับทีมอีกครั้งนะครับ โดยไซมอนโจนส์ผู้เชี่ยวชาญตลาดซื้อขายจาก Daily Mail ได้อัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดของทีมหงแดงไว้แบบน่าสนใจทีเดียว เป้าหมายหลักเสริมแนวรับแนวรุกด่วน ลิเวอร์พูลกำลังต้องการตัวเลือกเพิ่มทั้งในเกมรับและแนวรุก ซึ่งถือว่าเข้าใจได้ดีนะครับ เพราะปัญหาการบาดเจ็บของนักเตะหลายคน โดยเฉพาะแนวรับที่ยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องสัญญาใหม่ของอิบราฮิมาโคนาเต้ มาร์คเกฮี เซนเตอร์ฮาฟจากคริสตัลพาเลสยังคงเป็นเป้าหมายสำคัญ แต่ดีลอาจต้องรอไปจนถึงช่วงซัมเมอร์ ขณะที่ในแนวรุกลิเวอร์พูลได้มีการพูดคุยกับตัวแทนของอองตวนเซเมนโยตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาทว่ากลับเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เดินหน้ายื่นข้อเสนออย่างจริงจังไปก่อน ดาวรุ่งปีกใหม่ก็อยู่ในเรดาร์ลิเวอร์พูลยังให้ความสนใจแข้งพรสวรรค์จากหลายลีก โดยได้จับตามองฟอร์มของยานดิโอมองเดปีกฟอร์มแรงจากแอร์เบไลป์ซิก รวมถึงซาอิดเอลมาลาจากโคโลนด้วยนะครับ ขณะเดียวกันทีมหงแดงได้ยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวยีซาอาเลาแบ็กซ้ายวัยเพียง 17 ปีจากเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ซึ่งน่าจะถูกดึงมาเสริมทัพอะคาเดมี่หรือพัฒนาในระยะยาว นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยว่าอดัมวอร์ตันกองกลางจากพาเลสก็อยู่ในลิสต์เป้าหมายสำหรับตลาดซัมเมอร์ด้วยเช่นกัน เอเลียตอาจถูกเรียกคืนมีทีมเมเจอร์ลีกรอเซ้งต่อ ในรายของฮาวิเอเลียตก็มีความเคลื่อนไหวเล็กน้อยครับ โดยมีข่าวว่าแอสตันวิลล่าอาจจะยุติสัญญายืมตัวก่อนกำหนด ซึ่งทำให้มีหลายทีมจากเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สนใจจะดึงเจ้าหนูทีมชาติอังกฤษU21 รายนี้ไปร่วมทีมต่อทันที แฟนหงแดงต้องจับตาให้ดี เพราะช่วง 2 สัปดาห์แรกของเดือนนี้อาจมีเซอร์ไพรส์เด็ดๆรออยู่ก็ได้ครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ อลิซงลุ้นจารึกประวัติศาสตร์ หงแดงเปิดบ้านดวลลีดส์หวังคว้าชัยต่อเนื่อง ลุ้นไม่เสียประตูฉลองสถิติใหม่ การเฝ้าเสาของอลิซงเบเกอร์ในนัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกปี 2026 อาจเป็นมากกว่าการพาทีมเก็บ 3 แต้ม เพราะหากนายด่านมือหนึ่งของหงแดงสามารถเก็บคลีนชีทได้ในเกมพบลีดส์ยูไนเต็ดที่แอนฟิลด์คืนวันพฤหัสบดีนี้ เขาจะก้าวเข้าสู่หน้าประวัติศาสตร์ทันทีนะครับ อลิซงจะกลายเป็นผู้รักษาประตูคนที่ 5 ในประวัติศาสตร์ลิเวอร์พูลที่เก็บคลีนชีทในลีกครบ 100 นัด และนั่นจะยิ่งตอกย้ำถึงสถานะหนึ่งในนายทวารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสโมสรยุคโมเดิร์นอย่างไม่ต้องสงสัย หงแดงสถิติสวยหรูเจอลีดส์ในรังเหย้า เกมนี้ลิเวอร์พูลจะหวังคว้าชัยชนะนัดที่ 4 ติดต่อกันในทุกรายการ โดยมีสถิติที่ยอดเยี่ยมในการพบกับลีดส์ยูไนเต็ดเป็น backup สำคัญ ตลอดยุคพรีเมียร์ลีก หงแดงชนะลีดส์ได้ถึง 18 จาก 31 เกม และที่แอนฟิลด์เองพวกเขาชนะไปแล้ว 10 จาก 15 เกม แพ้เพียง 4 นัด และเสมอแค่ 1 ครั้ง ที่น่าสนใจคือลิเวอร์พูลยิงใส่ลีดส์ได้ใน 23 จาก 24 เกมลีกหลังสุด และเกมสุดท้ายที่ไม่สามารถทำประตูใส่ยูงทองได้ ต้องย้อนไปไกลถึงปี 1999 อีกหนึ่งสถิติสะท้อนความข่มคือการถล่ม 6-0 ในปี 2022 เอกิติเก้ลุ้นทำสถิติแปลกยิงครบ 7 วันใน 1 สัปดาห์ นอกจากอลิซงจะลุ้นจารึกคลีนชีตแล้ว เกมนี้ยังมีลุ้นอีกหนึ่งสถิติน่าสนใจจากฮูโกเอกิติเก้ที่หากสามารถยิงประตูใส่ลีดส์ได้ จะกลายเป็นผู้เล่นคนที่ 17 ในประวัติศาสตร์ลิเวอร์พูลที่ยิงประตูได้ในวันทั้ง 7 ของสัปดาห์ คนสุดท้ายที่ทำได้คือโคดี้กักโป เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา นอกจากนี้หากมีการยิงรวมถึง 5 ประตูในเกมนี้ ก็จะทำให้ยอดประตูรวมในเกมลีกที่แอนฟิลด์ระหว่าง 2 ทีมทะลุ 150 ลูก โดยตอนนี้ยิงรวมไปแล้ว 145 ลูก ซึ่งลิเวอร์พูลยิงได้ถึง 106 ประตูลิเวอร์พูลหวังเริ่มปีใหม่แบบไม่สะดุด หงแดงมีสถิติที่น่าสนใจอีกหลายด้านนะครับ โดยในฤดูกาลนี้เมื่อใดก็ตามที่พวกเขายิงประตูแรกได้ มักจะคว้าชัยชนะตามมาในทันทีถึง 14 จาก 16 เกม นอกจากนี้พวกเขายังไม่เสียประตูในครึ่งแรก 7 นัดติดต่อกัน แต่ก็ยังมีจุดที่ต้องปรับ เพราะลิเวอร์พูลไม่เคยนำในครึ่งแรก 2 เกมลีกติดต่อกันเลยตั้งแต่เดือนสิงหาคม ลีดส์ลุ้นสร้างประวัติศาสตร์บุกเฮ 2 ปีติดที่แอนฟิลด์ฝั่งลีดส์ยูไนเต็ดเองก็มีแรงจูงใจเต็มเปี่ยมนะครับ เพราะพวกเขาไม่เคยบุกมาชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์2ปีติดต่อกันได้เลยในประวัติศาสตร์ แม้จะเคยทำได้ในรายการแฟร์คัพปี 1971 และบุกมาชนะลีกในปี 1972 แต่หลังจากนั้นก็ยังไม่เคยทำซ้ำได้อีก น่าสนใจว่าลีดส์ยิงประตูในเกมเยือนแอนฟิลด์ได้ถึง 9 จาก 10 นัดหลังสุด โดยเกมเดียวที่ยิงไม่ได้ก็คือนัดที่แพ้ 0-6 เมื่อกุมภาพันธ์ 2022 ฟอร์มปัจจุบันของลีดส์ก็น่าจับตา เพราะพวกเขาไม่แพ้ใครในลีก 5 นัดหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 3 นับตั้งแต่แพ้แมนซิตี้ 2-3 ปลายเดือนพฤศจิกายน แต่เกมเยือนของพวกเขาในฤดูกาลนี้ยังดูเปราะ เพราะชนะได้แค่เกมเดียวจาก 9 นัดเยือนในลีก โดยเป็นชัยชนะ 3-1 ที่วูฟส์เมื่อเดือนกันยายน ดาวยิงตัวเก่งอย่างโดมินิก คาเวิร์ดลูวินก็มีลุ้นจารึกชื่อเช่นกัน หากยิงได้ในเกมนี้จะกลายเป็นนักเตะคนที่ 4 ในประวัติศาสตร์ลีดส์ที่ยิงประตูในลีกได้ 7 นัดติดต่อกัน เกมนี้ถือเป็นโอกาสทองของลิเวอร์พูลในการเปิดปีใหม่ด้วยชัยชนะต่อหน้าแฟนบอล พร้อมกับการลุ้นสร้างประวัติศาสตร์ทั้งจากอลิซงและเอกิติเก้ แต่พวกเขาต้องไม่ประมาทลีดส์ที่ฟอร์มช่วงหลังเหนียวแน่น และมีทีเด็ดยามเจอลิเวอร์พูลเสมอ ปี 2026 เริ่มต้นแล้ว และนี่อาจเป็นค่ำคืนที่แอนฟิลด์ได้จารึกอีกบทหนึ่งแห่งความทรงจำก็ได้นะครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ คาดการณ์ 11 ตัวจริง โซบอสไล comeback ลิเวอร์พูลปรับหมากรับมือลีดส์เปิดศักราชใหม่หวังคว้าชัยต่อเนื่อง อาเน่ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลต้องชั่งใจอย่างหนักในการจัดทัพเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีกปี 2026 ที่จะเปิดรังแอนฟิลด์รับการมาเยือนของลีดส์ยูไนเต็ดวันปีใหม่ เนื่องจากการพ้นโทษแบนกลับมาของโดมินิกโซบอสไลทำให้ต้องมี 1 แข้งหลุดจาก 11 ตัวจริงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้ลีดส์จะเป็นหนึ่งในทีมที่มีลุ้นหนีตกชั้น แต่ตอนนี้พวกเขาก็ไม่แพ้ใครมา 5 นัดติด พร้อมเก็บแต้มจนขยับห่างจากโซนแดงถึง 6 คะแนน แถมยังมีเกมในมืออีก 1 นัด ลิเวอร์พูลเองก็รู้ซึ้งถึงพิษสงของทีมจากเอลันโรดมาแล้ว หลังเคยบุกไปโดนแบ่งแต้มช่วงต้นเดือนธันวาคม ทั้งที่เป็นฝ่ายออกนำถึง 2 ครั้ง เพราะฉะนั้นเกมนี้ไม่มีอะไรจะง่ายแน่นอนนะครับ อัปเดตตัวเจ็บตัวหายก่อนเกม รายชื่อผู้เล่นที่พลาดช่วยทีมเกมนี้แน่นอนได้แก่ โมซาลาไปรับใช้ชาติในศึกแอฟริกันเนชั่นส์คัพ อเล็กซานเดอร์ อีซัก กระดูกน่องและข้อเท้าบิด โจโกเมส เจ็บกล้ามเนื้อแฮมสตริง วาตารุเอนโด ข้อเท้า เลโอนีเอ็นไขว้หน้าเข่าฉีก เจเดนแดน แฮมสตริง ตัวจริงลิเวอร์พูลที่คาดว่าอาจใช้เจอลีดส์หากสล็อตต้องการดันโซบอสไลน์กลับเข้าสู่ 11 ตัวจริงตามคาด แข้งที่มีโอกาสหลุดมากที่สุดคือเฟเดริโก เคียซาซึ่งจะทำให้ลิเวอร์พูลกลับมาใช้ระบบ diamond กลางสนาม โดยให้ไรอันกาเฟนแบกยืนต่ำสุดในแดนกลาง ส่วนอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์จะยืนสูงสุด ขณะที่เคอร์ติส โจนกับโซบอสไลน์คอยวิ่งประสานและซ้อนแนวรับริมเส้น ในแดนหน้าจะยังคงใช้คู่เดิมที่กำลังเข้าขากันคือฟลอเรียนเวียตและฮูโกเอกิติเก้ซึ่งเพิ่งประสานงานกันได้ประตูสุดสวยในเกมชนะวูฟส์ 11 ตัวจริงที่เป็นไปได้มากที่สุด อลิซง ฟริมปง โกนาเต้ ฟานไดค์ เคอร์เคส กาเฟนแบก โจน โซบอสไล แม็กอลิสเตอร์ เวียต เอกิติเก้อีกทางเลือก หรือจะหันกลับมาใช้แผน 4-3-3 อีกรูปแบบที่สล็อตอาจลอง คือ ระบบ 4-3-3 ที่คุ้นเคย โดยดังโซบอสไลไปยืนปีกขวาแทนซาร่า แล้วส่งโคดี้กักโปลงมาในแดนหน้า หลังเจ้าตัวหายเจ็บและเพิ่งลงสนามช่วงท้ายเกมกับวูฟส์อย่างไรก็ตามวิธีนี้อาจต้องแลกกับการพักเวียตไว้ข้างสนาม ซึ่งน่าเสียดาย เพราะเจ้าหนูเยอรมันกำลังฟอร์มดีต่อเนื่อง อีกตำแหน่งที่อาจเปลี่ยนแปลงได้คือแบ็กสองฝั่ง เพราะทั้งแอนดี้โรเบอร์สันและคอเนอร์แบรดลีย์ต่างก็พร้อมเบียดลงตัวจริงแทนเคอร์เคสและฟริมปง 11 ตัวจริงในกรณีเลือกแผน 4-3-3 อลิซง แบรดลีย์ โกนาเต้ ฟานไดค์ โรเบอร์สัน กาเฟนแบก โจน แม็กอลิสเตอร์ โซบอสไล เอกิติเก้ กักโป บทเรียนจากเกมเสมอลีดส์และสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องระวัง ในเกมที่เสมอลีดส์3-3 เมื่อ 6 ธันวาคมที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเล่นได้ค่อนข้างดี จนกระทั่งอิบราฮิมาโกนาเต้ทำพลาด จนนำไปสู่การเสียประตูในช่วงท้ายเกมแบบไม่น่าเชื่อ แม้ว่าเอกิติเก้จะยิง 2 ประตูในครึ่งหลัง และเกมกำลังจะเข้าทางหงแดง แต่ความผิดพลาดแบบนี้ทำให้ทีมเสียโมเมนตัมและต้องแบ่งแต้มแบบน่าเสียดาย เกมนี้จึงเป็นโอกาสล้างตาและเริ่มต้นปี 2026 อย่างมั่นใจ โดยหากเก็บชัยได้ลิเวอร์พูลจะไล่จี้แอสตันวิลล่าทีมอันดับ 3 เหลือแค่ 4 คะแนน สรุปเกมนี้คือบทพิสูจน์ทั้งแท็กติกและความนิ่งของสล็อต สล็อตมีหลายตัวเลือกในมือ แต่การตัดสินใจครั้งนี้จะสะท้อนความกล้าและความเชื่อมั่นในตัวนักเตะที่กำลังพัฒนาอยู่ เช่น เวียต เอกิติเก้ หรือฟริมปง การจัดทัพที่ถูกต้องจะไม่เพียงแค่ช่วยเก็บ 3 แต้มเท่านั้นนะครับ แต่ยังส่งสัญญาณไปถึงบรรดาทีมหัวตาราง ว่าลิเวอร์พูลพร้อมท้าชิงอย่างแท้จริงนะครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ สล็อตสดุดี 2 แข้งหงส์พัฒนาขึ้นต่อเนื่อง พร้อมเผยสิ่งต้องปรับก่อนดวลลีดส์ อาเน่ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลกล่าวชื่นชมฟอร์มอันโดดเด่นของ 2 แข้งหลักอย่างเจเรมี่ฟริมปงและเคอร์ติสโจนว่ากำลังอยู่ในช่วงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง พร้อมย้ำว่าทุกอย่างยังเป็นงานที่ต้องค่อยๆ สร้าง ก่อนพาลูกทีมเปิดแอนฟิลด์รับมือลีดส์ยูไนเต็ดคืนวันพฤหัสบดีนี้ สล็อตย้อนรอยเกมเดือดที่เอลแลนด์โรดบทเรียนสำคัญก่อนลุยปีใหม่ แม้โมฮัมเหม็ดซาลาห์จะไม่ได้สัมผัสบอลแม้แต่นาทีเดียวในเกมที่พบลีดส์ช่วงต้นเดือนธันวาคม แต่ก็กลายเป็นจุดศูนย์กลางของดราม่าหลังเกม จากคำให้สัมภาษณ์เดือดที่เจ้าตัวแสดงความไม่พอใจต่อการถูกดรอปรวมถึงตำหนิสโมสร ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ในเกมนั้นลิเวอร์พูลบุกไปนำก่อน 2-0 แต่กลับเสียประตูแบบไม่น่าเชื่อถึง 3 ลูกในช่วงท้ายเกม หนึ่งในนั้นคือจากลูกตั้งเตะ จุดอ่อนที่ยังตามหลอกหลอนจนถึงปัจจุบัน และนำไปสู่การแยกทางกับโค้ชลูกนิ่งอย่างแอรอนบริกส์ในสัปดาห์นี้ พวกเขาเปลี่ยนมาเล่น 4-3-3 ในช่วง 20 นาทีสุดท้าย และเรามีปัญหาทันที พวกเขาทำได้ 3 ประตู 1 จาก VAR 1 จากลูกยิงสุดสวย และอีก 1 จากลูกตั้งเตะ สล็อตย้อนเล่า แน่นอนว่าผมไม่อยากมีวันแบบนั้นอีก แต่มันคือฟุตบอล เราต้องรับมือทั้งช่วงดีและแย่ให้ได้ลิเวอร์พูลในตอนนี้แข็งแกร่งขึ้นทุกมิติ สล็อตชี้ว่าตั้งแต่เกมนั้นหงแดงก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะแนวรุกฝั่งซ้ายที่ฟลอเรียนเวียตกำลังเฉิดฉาย การกลับมาของฟริมปงเติมสปีดทางริมเส้นได้ยอดเยี่ยม ขณะที่เคอร์ติสโจนก็โดดเด่นในบทบาทกองกลางตัวรับ เราจำเป็นต้องเปลี่ยนตำแหน่งแบ็คขวา เพราะเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนย้ายออก ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการเลย เพราะเขาสำคัญกับทีมและตัวผมอย่างมากเมื่อฤดูกาลก่อน พอเรามองหาตัวแทน ฟริมปงคือนักเตะที่เรามองเห็นทันที เพราะเขามีสปีดแบบเดียวกับทั้งคอเนอร์แบรดลีย์ มิลอส เคอร์เคส และร็อบโบ แต่เรายังต้องให้เวลา เพราะพวกเขาแทบไม่ได้เล่นร่วมกับแนวรุกหน้าเดิมเลย เนื่องจากการ rotation และการจัดการร่างกาย ทุกอย่างยังคงเป็นงานที่ต้องสร้างไปเรื่อยๆนะครับ เคอร์ติส โจน สม่ำเสมอและสมบูรณ์ขึ้นทุกวัน โจนกำลังจะลงตัวจริงเกมลีก 5 นัดติดเป็นครั้งแรกภายใต้การคุมทีมของสล็อต ซึ่งกุนซือดัชรายนี้เผยว่าแข้งเบอร์ 17 ของหงแดงคือคนที่เล่นด้วยใจ และพร้อมแบกรับความรับผิดชอบ สิ่งที่ผมชอบที่สุดในตัวเขาคือเขากล้ารับบอลตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหน บางครั้งอาจจะต้องเรียนรู้ว่าไม่จำเป็นต้องขอบอลทุกจังหวะ แต่ 99 ใน 100 ครั้งมันเป็นเรื่องดี ที่สำคัญเขารักษาสภาพร่างกายได้ยอดเยี่ยม ลงเล่นเต็ม 90 นาทีตลอด 4 นัดหลัง ซึ่งเป็นเรื่องใหม่สำหรับเขาเหมือนกัน ลองดูมานั่งสำรองในเกมล่าสุดกับวูฟสิ ไม่มีมิดฟิลด์คนไหนเคยเล่นพรีเมียร์ลีกเกิน 10 นาทีเลย แต่เรายังเก็บแต้มได้ต่อเนื่อง ไม่มีใครพูดเรื่องนักเตะบาดเจ็บกันเลยนะครับ คนพูดแค่ว่าเราซื้อใครไปบ้าง สล็อตกล่าวพร้อมรอยยิ้ม ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ 100 ล้านปอนด์แลกตำนาน กูรูการเงินเผยลิเวอร์พูลอาจตัดใจปล่อยซาร่าเดือนนี้หากได้ข้อเสนอระดับ 9 หลัก ประเด็นร้อนระอุที่แฟนหงแดงไม่อาจมองข้ามนะครับ เมื่อโมฮัมเหม็ดซาร่าดาวยิงเบอร์หนึ่งของลิเวอร์พูลกลับมาตกเป็นข่าวเรื่องอนาคตอีกครั้ง หลังสร้างแรงสั่นสะเทือนด้วยการให้สัมภาษณ์ดุเดือดหลังเกมที่เสมอลีดส์ยูไนเต็ด 3-3 เมื่อปลายเดือนก่อน แม้เจ้าตัวจะถูก drop จากทีมชั่วคราวโดยอาร์เน่สล็อตและกลับมาลงสนามในเกมพบไบรตันก่อนจะเดินทางไปช่วยทีมชาติอียิปต์ในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นส์แต่กระแสข่าวเรื่องการย้ายทีมยังคงแรงต่อเนื่องครับ กูรูการเงินชี้ชัดลิเวอร์พูลอาจขายซาร่าตอนนี้รับทรัพย์กว่า 100 ล้านปอนด์คิแรนแม็กควายผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินวงการฟุตบอลจากพอดแคสต์ Beyond the Back Four วิเคราะห์ว่าลิเวอร์พูลอาจเลือกขายตอนนี้หากมีข้อเสนอที่ไม่อาจปฏิเสธเข้ามา โดยเฉพาะข้อเสนอจากซาอุดีอาระเบียที่ก่อนหน้านี้เคยให้ความสนใจแม็กควายเผยว่าซาร่าเหลือสัญญาเพียง 18 เดือน ซึ่งถือว่าสั้นสำหรับผู้เล่นระดับนี้ โดยกล่าวว่าลิเวอร์พูลวางแผนไว้ดีครับ พวกเขารู้ว่าอาจเสียซาร่าฟรีๆในซัมเมอร์หน้า จึงตั้งใจให้เขาอยู่ต่อเพื่อรอจังหวะขาย หากปล่อยตอนนี้อาจได้ถึง 100 ล้านปอนด์เลยทีเดียว แม็กควายมองมุมลึกถึงเวลาต้องมองอนาคต แม้ตอนนี้ลิเวอร์พูลจะต้องพึ่งพาซาร่าเพราะอเล็กซานเดอร์อีซักบาดเจ็บ และแนวรุกยังขาดตัวจบสกอร์หลัก แต่แม็กควายเชื่อว่าลิเวอร์พูลมีดาวรุ่งหลายคนที่พร้อมทะยานขึ้นมาทดแทน หากขายตอนนี้พวกเขาจะมีทุนเสริมทีมครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์ และไม่จำเป็นต้องซื้อสตาร์ราคาแพง เพราะตัวท็อปส่วนใหญ่อยู่กับทีมระดับท็อปแล้วทั้งนั้นลิเวอร์พูลยังไม่คิดขาย เว้นแต่ซาร่าอยากไปเอง อย่างไรก็ตามสื่อวงในรายงานว่าสโมสรยังคงต้องการให้ซาร่าอยู่กับทีมจนจบฤดูกาลและยังไม่มีแผนปล่อยเขาในเดือนมกราคมนี้ เว้นแต่ว่าเจ้าตัวจะยืนยันว่าต้องการย้ายจริงๆ ซึ่งจนถึงตอนนี้ซาร่ายังคงมุ่งมั่นพาอียิปต์ลุยศึกแอฟริกันคัพและยังไม่ได้แสดงเจตนาอย่างเป็นทางการเรื่องการย้ายทีม สรุปดีลระดับตำนานหรือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ ถ้าซาร่าย้ายออกจริงในเดือนนี้ลิเวอร์พูลอาจได้เงินก้อนโต 9 หลัก แต่ต้องแลกกับการเสียหนึ่งในผู้เล่นสำคัญที่สุดของยุคสมัยนี้ และหากไม่มีตัวแทนที่พร้อมทดแทนทันที การไล่ล่าความสำเร็จในฤดูกาลนี้อาจสั่นคลอนได้นะครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ถึงเวลาปรับเครื่องกลางสนามลิเวอร์พูลจ้องคว้าสตาร์พรีเมียร์ลีกเติมพลังแดนกลาง บาเลบ้าพร้อมแล้วสำหรับก้าวครั้งใหญ่ลิเวอร์พูลยังไม่หยุดเสริมความแกร่งนะครับ ล่าสุดมีรายงานว่าทีมหงแดงกำลังพิจารณาคว้าตัวคาร์ลอส บาเลบ้า มิดฟิลด์ดาวรุ่งของไบรตันมาร่วมทีม หลังฟอร์มเด่นในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นส์กลายเป็นเครื่องยืนยันว่าเขาพร้อมแล้วสำหรับก้าวต่อไปในเส้นทางค้าแข้งระดับท็อป แม้ตอนนี้มิดฟิลด์ของอาร์เน่ สล็อตจะดูเหมือนแน่นขนาด แต่ความเป็นจริงกลับไม่เป็นเช่นนั้นครับ เพราะฟอร์มของแม็กอลิสเตอร์มีช่วงหลุดจังหวะ กาเฟนแบกต้องแบกรับภาระหนักต่อเนื่อง ขณะที่โซบอสไลเล่นด้วยความทุ่มเทเกินพิกัดจนเหมือนกำลังเผาเครื่องตัวเองอยู่วาตารุเอนโดเจ็บยาวทำให้ขาดความมั่นคงในแดนกลาง ส่วนเทรนิโยนี่ยังเด็กเกินไปจะฝากความหวังทั้งหมดไว้ การขาดทางเลือกหมุนเวียนทำให้สล็อตไม่สามารถปรับเกมจากม้านั่งได้ตามที่ต้องการ ระบบของสล็อตต้องการพลังและความไดนามิก บาเลบ้าคือตัวจิ๊กซอว์แผนการเล่นของสล็อตนั้นชัดเจนครับว่าเน้นพลังงาน และการวิ่งกดดันสูงแบบไม่มีพัก ตรงนี้แหละที่ทำให้ชื่อของคาร์ลอส บาเลบ้ากลับมาติดเรดาร์อีกครั้ง ตามรายงานจากแอนฟิลด์วอชลิเวอร์พูลให้ความสนใจบาเลบ้ามานานแล้ว และเกือบจะยื่นข้อเสนอเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ก่อนเจ้าตัวเกือบย้ายไปแมนยู แม้ฟอร์มของเขากับไบรตันจะมีดรอปลง จนมีเสียงวิจารณ์ว่าอาจไม่ไหวกับพรีเมียร์ลีกแต่แอนฟิลด์วอชมองว่าเหตุผลเบื้องหลังนั้นคือความผิดหวังที่ไม่ได้ย้ายทีมตามฝันต่างหากที่ถ่วงฟอร์มไว้ ในศึกแอฟริกันเนชั่นส์คัพล่าสุดบาเลบ้าระเบิดฟอร์มเต็มสูบกับทีมชาติแคเมรูน คุมจังหวะเกมได้อย่างโดดเด่น กลับมาโชว์ความฉลาด แข็งแกร่งและกล้าเล่นเหมือนเดิม และนั่นคือเหตุผลที่รายงานฉบับนี้มองว่าเขาพร้อมแล้วสำหรับก้าวกระโดดครั้งสำคัญในอาชีพ ซึ่งหากลิเวอร์พูลต้องการผู้เล่นที่ตอบโจทย์ระบบและเติมพลังให้แดนกลาง บาเลบ้าคือคำตอบครับ มุมมองจาก Anfield Index ดีลนี้ไม่ใช่แค่ลือ แต่ตรงกับสิ่งที่ทีมต้องการ แฟนหงส์น่าจะเข้าใจดีเลยนะครับว่าแมตช์หลายเกมที่ผ่านมาทีมเริ่มแผ่วปลาย ไม่ใช่เพราะขาดคุณภาพ แต่เพราะขาดพลัง โดยเฉพาะในแดนกลาง บาเลบ้ามีครบ ทั้งการพาบอลขึ้นหน้า ความแข็งแกร่งในเกมรับ และความเร็วในการกลับมาตัดเกม ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทีมระดับลุ้นแชมป์ต้องมี หากหวังจะหมุนเวียนนักเตะโดยไม่ให้คุณภาพทีมตกลง นอกจากนั้นบาเลบ้ายังมีความกระหาย มีแรงผลักจากความผิดหวังในอดีต นี่แหละคือจังหวะเหมาะที่สุดที่ลิเวอร์พูลมักจะคว้านักเตะมาเสริมทัพ แล้วกลายเป็นคีย์แมนได้ทันที ถ้าเดินเกมให้เร็ว ดีลนี้อาจเป็นการเสริมทัพที่เปลี่ยนแนวทางทั้งฤดูกาลให้ลิเวอร์พูลได้เลยนะครับ แล้วเพื่อนๆพี่ๆหงแดงมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ลองแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอกันดูนะครับ และนี่ก็คือสรุปข่าวของลิเวอร์พูลประจำวันที่ 1 มกราคมในรอบเย็นนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ